สวัสดีครับทุกคนผมโดนัท ปิยณัฏฐ์นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เดิมเช่นเคยนะครับย่านรถไฟ LD บางซื่อ แต่วันนี้ไฮไลท์พิเศษมากๆเลยนะครับคือคันตรงหน้าเลย รถไฟบลูเทรนนะครับที่ญี่ปุ่นให้มาเป็นรถอีกหนึ่งตู้นอนนะครับที่ผมชอบมากๆและก็ยังมีคุณปู่สับเปลี่ยนนะครับ คุณปู่ GK นำมาตั้งแต่ปี 2507 ถึง 2509 นะครับทุกคน ส่วนในนี้ก็รถนอนบลูเทรนนะครับ ตอนอยู่ญี่ปุ่นก็จะเป็นสีน้ำเงิน ตอนมาไทยแรกๆก็ยังเป็นสีน้ำเงินอยู่นะครับแล้วก็ไปเป็นสีม่วง ซึ่งเป็นรถนอนตอนนั้นสีม่วงที่สวยมากๆเลยนะครับ และในปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นสีแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนคุณปู่สับเปลี่ยนของเราก็ เร่งเครื่องกันไม่หยุดเลยนะครับ นี่ รถสีเขียวนะครับบชส.จากภาคใต้ มาอยู่เมืองกรุงนะครับทุกคน นี่อันนี้บลูเทรนของเราส่วนนี้ก็ รถอื่นๆนะครับที่เก็บอยู่ในย่าน อันนี้อยู่ใต้ทางด่วนนะครับทางด่วนศรีรัตน์ และนี่ก็สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ หรือว่ากลางบางซื่อที่หลายๆคนเรียกนั่นเอง ผมเคยมารีวิว ที่นี่หลายอย่างแล้วนะครับ สถานีนี้ก็เคยมารีวิวแล้วย่านเก็บรถก็เคยมารีวิวแล้วนะครับ และตรงนู้นก็จะเป็นจุดจอดรถไฟไฟฟ้านะครับ ใช้รถไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ พามาชมบลูเทรนที่จอดอยู่ในย่านและก็คุณปู่สับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ผมโดนัท ปิยณัฏฐ์วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ